สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการเจ๋งหรือเจ๊งอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรามาอยู่กับผมนะ MonKeyShoOTz นะครับผม วันนี้จะมาเล่น กาชาปอง ตู้ ทรูมันนี่นะ โดยใช้ โดยมีเหรียญอยู่ทั้งหมด สิบห้า เหรียญด้วยกันนะ ตู้นี้ก็คือยังไงได้เหรียญมายังไงก็อย่างที่คุณเพลินจิตอธิบายไปแล้วนะ ก็คือต้องเติมเงินนะ ด้วยบัตร ทรูมันนี่นะ ผมนี่เติมไปพันหนึ่งนะ ได้มาสิบห้า สิบห้าเหรียญนะ ที่ต้องการก็จะมีพวก เนี้ยชุดอาคานิตกับหลังอาคานิตนะ อยากได้เพิ่มอีกนะ ตอนนี้มีมีอยู่แค่อย่างละชิ้นเอง อยากได้เพิ่มนะ นี่ก็ไม่คือแบบเป็นโบนัสนะ เติมไปไม่เสียอะไรนะ ได้โบนัสมา แต่มันจะถาวรหรือเปล่าสิ เห็นเห็นของคุณเพลินจิตหยอดไปนี่ไม่มีถาวรอย่างสิสักสักสักชิ้นเลยนะ เพราะว่าคุณเพลินจิตเนี่ยไม่ได้ เปิดคาถาก่อนที่จะเปิด ก่อนที่จะหยอดนะ เดี๋ยวเรามาเปิดคาถาก่อนที่จะหยอดตู้กันดีกว่า โอเคฮะ มาฟังคาถากันครับผม
อนันตปัจชเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทอปัตติโทอปาติ
โอเคฮะ โอเคฮะ เรามาเริ่มหยอดกันเลยนะ มาลุ้นกันนะว่าจะได้ถาวรหรือเปล่านะ โอเคฮะ ถาวรสักชิ้นนี่ก็หรูแล้ว มาลุ้นกันเลยครับผม ใบแรกครับผม คลิกนะ ป้าบ หมวกอเวนเจอร์ สิบสี่ วัน <laughs> ประเดิมมาถือว่า เจ๊งไปละ เอาใหม่ อย่างที่สองครับผม นี่จ้องไว้นะ อาคานิต อาคานิตนะ ปื๊บ หมวกเมนติก เจ็ดวันนะ ถาวรยังไม่ออกนะฮะ อย่างที่สามครับผม ต้องกดตรงเงานะ มันจะได้ถาวร ปื๊บ หลังเจ็ดนะ คอมแบทยูเนวิง เจ็ดวัน ต้องกดตรงไหนวะ กดตรงนี้ เคส อันที่สี่ เอ้ย เออ อันที่สี่อ่ะ อืม หลัง คอมแบทยูเนเจ็ดวันเนี่ย ถาวรยังไม่ออกเลย จะได้สักชิ้นไหมเนี่ย อือหือ อาคานิต แต่ว่าเป็นสิบสี่วัน แหม น่าเสียดายนะ ถาวรไม่ออก อันที่หกครับผม หมวก อเวนเจอร์ เจ็ดวันอีกแล้ว ลุ้นเรื่อยๆถาวรจะออกสักชิ้นไหม อือหือหลังคณิตแต่เป็นสิบสี่วันเลยอ่ะ อืมพักก่อนนะ <laughs> เจ็ดอันแล้วอันที่แปดครับผม ถาวรมาไหมถาวรไหม อือหือหนังเจ็ดอีกแล้วสิบสี่วันอีกแล้ว อันที่เก้าฮะ ถาวรนี่ออกยากจริงๆเลยนะ หมวกอเวนเจอร์ ของคุณของคุณเพื่อนจีนนี่จะเป็นชุดสแลชเชอร์นะผมนี่เป็นหมวกอเวนเจอร์นี่ออกบ่อย อันที่สิบฮะ หมวกแมกเนติกสิบสี่วัน จะได้ไหมเนี่ยถาวร ชุดอาคานิตแต่เป็นเจ็ดวันแม่เจ้ามาทำไม วันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สิบสองป่ะ เดี๋ยวนะ ปาบก็ให้หลังคณิตมาแล้วเจ็ดวันแล้ว ไม่ออกถาวรเลย หลังกาแล็กซี่ฮะเจ็ดวัน ได้ยากจังเลยถาวร หมวกอเวนเจอร์สิบสี่วันอันสุดท้ายฮะมาดูกัน <laughs> คาถาไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ หรืออันสุดท้ายจะได้ถาวรหรือเปล่านะ หลังคณิตเจ็ดวันนะ <laughs> รวมๆแล้วนี่กี่วันวะเนี่ยหลังคณิต โอเคฮะผม ถือว่าเป็นโบนัสนะสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรอะเติมไปแล้วได้โบนัสเพิ่มขึ้นมานะโอเควันนี้ก็ขอจบรายการเจ๋งหรือเจ๊งเนี่ย สวัสดีครับ